จุงกะจ้า สวัสดีค่ะ
จุงก้าครับ ขอต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์พื้นที่ดูแลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ในครั้งนี้เรามาติดตามภารกิจของพลเอกดมศักดิ์คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยและประชาชนในพื้นที่ครับ ได้รับฟังการบรรยายสรุปตรวจความพร้อมศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ได้นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารสูงสุด รวมทั้งข้อคิด ข้อห่วงใย คำแนะนำในการปฏิบัติงาน ถ่ายทอดให้กับกำลังพล เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชนต่อไปครับ การเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยของรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะในครั้งนี้นะครับ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของกำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกำลังพลในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการตรวจเยี่ยมและความน่ารักของประชาชนในพื้นที่ในครั้งนี้กันครับ
ว่าธนาคารน้ำคือเรามีสองระบบครับระบบเปิดระบบปิดนะครับนะ
อันนี้ตุ้มมาแล้ว ตุ้มแล้ว ตุ้มแล้วคือแตงโม อันนี้สแน็คแปลเวงถั่วฝักยาว อันนี้ตรับแปลว่ามะเขือจ้า อันนี้ตุ้มมาแล้วแปลว่าแตงโม อันนี้โดงมะพร้าวน้ำหอม โดงซุปเอมก็โอจากข้าวเปลือกพันข้าวมาเป็นข้าวสารสีเองทำเองกินเอง และผักพืชสวนครัวก็ของนปคผลิตเองค่ะ